สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงอาหารดีกว่าเนาะ อาหารไทยเราที่เรียกว่าจะซื้อกับข้าว เจอขนมที่ถูกปากถูกใจนะ ก็เลยซื้อขนมมากิน เขาให้เยอะนะ จุกๆแล้วเนี่ย แน่นๆนะ ครับผม มีใครเคยพอรู้จักบ้างไหม ขนมนี่คือขนมอะไรนะฮะ คนภาคกลางเขาเรียกขนมมัน <laughs> เหมือนก้อนสาคูเป็นก้อนอะหรือแบบเป็นวุ้นแข็งๆอะไรนะ อร่อยนะ อร่อยอร่อยชอบกินนะ กินเพลินนะ กินเพลินนะครับผม ขนมชนิดนี้นะ ขนาดพูดแล้วยังน้ำลายไหลเลย <laughs> นะ เรามาชมกันเนาะ นี่นะครับผม ทางไหนก็ได้นะ นี่ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับผม เขาเรียกขนมมัน นี่ฮะ ใครเคยกินบ้าง ไม่รู้ส่วนผสมอะไรยังไงนะแต่ผมชอบทานนะ อร่อยนะ เหมือนเอาสาคูไปทำเป็นวุ้นเป็นอะไรแข็งๆอะนะ แล้วมีน้ำตาลมีมะมีมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม อร่อยมากครับ อร่อยจริงๆนะอืมโอ้สุดยอดเนาะธรรมดาสำหรับเมืองไทยนะ แต่อันซีน Amazing สำหรับต่างแดนนะฮะ YouTube ไปทั่วโลกนะครับ ต่างชาติต่างประเทศ ที่เขาไม่มีขนมแบบนี้มีนะครับ นี่เขาลองใบตองกล้วยนะเขาเรียกขนมมัน อืม อร่อยอืมอร่อยครับผม กินเพลินนะพูดง่ายๆสามกล่องก็กินหมดนะแต่กินกล่องเดียวก็อิ่มนะอืม ไม่รู้เขาทำกันยังไงนะ มันเป็นขนมมันที่ไม่ไม่เหนียวนะไม่เหนียวไม่อะไรรสชาติโอเคอะ กินแล้วมันจริงอะ <laughs> มันปากมันเคี้ยวประมาณนั้นนะ อร่อยนะครับผม สุดยอดครับ มีความหวานแบบไม่ต้องเติมน้ำตาลนะ ถ้าใครชอบน้ำตาลก็ไปหาซื้อน้ำตาลมาโรย อร่อยอร่อยจริงนะ มันเป็นลูกเนี่ยครับกัด ติดกันนะ แซ่บหลาย นี่ครับ พับอย่างนี้เลยนะครับ สุดยอดนะเคี้ยวหนึบหนึบ มันจริงอะ อร่อยจริง ขนมไทยๆเนาะ เอามาให้คนไทยในในต่างแดนได้ดูนะ ย่อมสำหรับคนที่หาทานได้นะคนที่หาทานไม่ได้นะพูดได้เลยว่า <laughs> มีความรู้สึกมีปฏิกิริยาแบบอย่างสูงนะนะ คนอยู่เมืองไทยมันเคยกินเนี่ย ไม่ใช่มันเขาเคยกิน <laughs> พูดจาไม่เพราะ เขาเคยกินเคยรับประทานเนาะแล้วไปอยู่ต่างประเทศเนาะ เขาก็ย่อมที่จะคิดถึงเนาะ รักเพื่อนทุกคนนะครับผมบางทีเผลอหลุดพูดจาไม่เพราะนี่เป็นความชินหรือความแบบ ลืมตัวหรือเผลอเลยนะไม่ได้มีอะไรนะ ไม่มีเจตนาอย่างอื่นนะ ถ้าพูดจาไม่เพราะก็ขออภัยขอโทษด้วยนะครับ อร่อยจริงๆ อร่อยจริงเป็นก้อนสาคูแบบอะไรแบบคล้ายๆสาคูเนาะ สุดยอด อร่อยอ่ะเมื่อกี้เผลอกัดริมฝีปากตัวเองครับ มีใครเคยกินขนมแล้ว กัดริมฝีปากตัวเองไหมมีนะไม่ใช่ว่าแต่ขนมกินอาหารนะ ไม่รู้มันกัดได้ไงงงเลยเนาะ ทั้งที่ปฏิกิริยาเราอะไรเราบางที มันหลบหลีกได้แบบอัตโนมัติของมันนะแต่บางทีกัด โดน ไม่ balance อาจจะด้วยความอร่อยเกินหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ อืม อืม แซ่บอีหลี นี่ครับ อืม อืม โอเคคลิปนี้พอแค่นี้เนาะ ไว้เจอคลิปใหม่ คลิปหน้านะครับ อร่อยเกินนะครับยัดเต็มที่แล้ว <laughs> ไว้เจอคลิปหน้าคลิปใหม่นะ ขอบคุณมากๆนะครับผม ขอบคุณครับ ที่เข้ามารับชมแค่นี้ก่อนนะครับผม